สวัสดีวันอาทิตย์อีกหนึ่งคลิปนะครับ อีกหนึ่งคลิปพอดีมีคนถามนะครับว่า เราสังกัดอยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วมีคำสั่ง ขอความเห็นชอบไปเนี่ยขอความเห็นชอบไปเพื่อที่จะรับโอนและให้โอนเนี่ยพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ตกลงคนที่รับโอนหรือให้โอนนะเป็นผู้ออกคำสั่งก่อนนะ คำถามคือคนที่รับโอน หรือให้โอนออกคำสั่งก่อนอันไหนกันแน่ ตกลงคนนี้ออกก่อนไหมหรือคนนี้ออกก่อนหรือออกพร้อมกันนะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวมาเฉลยกันแล้วกันเนาะนะโอเคนะครับ ฉะนั้นแล้ว ในเรื่องของการรับโอนกับการให้โอนรับโอนเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วแหละนะเดี๋ยวไปดูตัวที่มันมีการแก้ไขนะครับตอนนี้เราถือตามประกาศกกลางนะ แต่ของกจังหวัดของแต่ละแห่งก็ประกาศกจังหวัดออกล้อตามกกลางเป็นที่เรียบร้อยแหละนะณตอนนี้เราใช้ของปี 62 นะของอบจก็ต้องไปดูอบจของเทศบาลก็ต้องไปดูของเทศบาลนะของอบตก็มาดูของอบตแต่ของอบตเนี่ย มันประกาศนะฮะเป็นประกาศของกกลางนะฮะ ปี 62 นะฉบับที่ 13 นะฮะเรื่องของมาตรฐานเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขการคัดเลือกการบรรจุการให้โอนการรับโอนการเลื่อนระดับนะเยอะแยะมากมายนะ ปี 62 นะที่มันแก้ไข เมื่อมันแก้ไขเพื่อคนเนี้ยองค์ประกอบของการแก้ไขมันนะถูกนำไป แก้ไขในหลายข้อเยอะเยอะเลยนะแก้ไขเยอะมากนะครับแต่คราวนี้มันเริ่มใช้ ประกาศฉบับนี้มันเริ่มใช้นับตั้งแต่วันถัดจาก วันถัดจากโดย มันประกาศยกเลิกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวไปดูเอาเองแล้วกันนะแต่มันบังคับใช้ก็คือวันถัดจากวันที่ประกาศ ประกาศเป็นต้นไปนะวันถัดจากนะวันถัดจากคือวันไหนนะวันถัดจากของมันวันไหนฉะนั้นคือสิ่งที่มันประกาศคือวันที่18เมษายนนะฮะ มันประกาศคือวันที่18เมษายนนะฉะนั้นแล้ววันที่ผลบังคับใช้ก็คือวันที่19เมษายน19เมษายนนะ19เมษายนนะมันบังคับใช้ตั้งแต่วันที่19เมษายน62เป็นต้นไปละนะฉะนั้นเมื่อมันมีการประกาศแก้ไขออกมาเป็นที่เรียบร้อยทางกจังหวัดก็มาประกาศแก้ไขด้วยเหมือนกันนะเมื่อประกาศแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บกว่านี้สิ่งที่มัน เพิ่มเติมหรือแก้ไขในเรื่องของตัวประกาศนะแต่อย่าลืมว่ามันประกาศเยอะมันแก้ไขเยอะนะแต่ผมจะเอาเฉพาะในสิ่งที่คำถามคืออบทรับโอนหรือให้โอนเป็นคนออกคำสั่งก่อนนะเอาไปดูนะเนื้อหลักใหญ่ใจความของมันอยู่ที่ข้อที่27ครับ อยู่ที่ข้อนี้ข้อ27ครับ ดูดีๆนะการโอนและการรับโอนนะ เมื่อได้เสนอขอความเห็นชอบนะต่างคนต่างขอความเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาดำรงตำแหน่งที่ว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและกก็อาจมีมตินะก็คือกมีมติเป็นที่เรียบร้อยนะหรืออบทอื่นก็มีมติเป็นที่เรียบร้อยนะเมื่อกจังหวัดมีมติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นะดูข้อนี้ดีๆนะเมื่อกได้ให้ความเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้นายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับโอนครับดูดีๆนะรับโอนนะ รับโอนนะครับ ออกคำสั่งรับโอนให้ดำรงตำแหน่งประเภทสายงานใดเห็นไหมฮะนะโดยให้ได้รับเงินเดือนอัตราเท่าเดิมและแจ้งคำสั่ง รับโอนฮะ ให้ คำสั่งให้โอน เห็นไหม ฉะนั้นจะสังเกตว่ามันมีอยู่2คำนะมันมีอยู่2คำอีกครั้งนะมันมีอยู่2คำคือ อบต.ที่รับโอนนะออกคำสั่งรับโอน ออกคำสั่งรับโอน แจ้งคำสั่งรับโอนให้อบต.ที่ให้โอนนะโดยมีผลวันเดียวกันฉะนั้นความหมายของมันคือ อบท.ที่รับโอนนะจะต้องออกคำสั่งก่อนนะอบท.ที่รับโอนจะต้องออกคำสั่งก่อนนะ แล้วแจ้งคำสั่งฮะแล้วแจ้งคำสั่งนะ ให้กับอบท.ที่ให้โอนเพื่อทราบนะเสร็จแล้วให้อบท.ที่ให้โอนนะออกคำสั่งให้มีผลวันเดียวกันความหมายของเขาคือ เวลาการออกคำสั่งนะในการที่จะให้ใครโอนไปหรือรับโอนใครเนี่ยเขา มีข้อคิดเห็นอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าอบต.ที่ ให้โอนออกคำสั่งก่อนเหมือนกับว่า พอออกคำสั่งออกไปปุ๊บเขาไม่มีบ้านอยู่นะครับ เขาไม่มีบ้านอยู่ฉะนั้นแล้วหลักการของมันคือจะต้องให้คนที่ รับโอนก่อนเปิดบ้านก่อนนะเปิดบ้านก่อนก็คืออบท.ที่รับโอนเนี่ยเปิดบ้านก่อน นะเปิดประตูให้เขาก่อนนะก็คือคำสั่งรับโอนก่อนนะเสร็จแล้วแจ้งคำสั่งไปให้อบท.ต้นทางอบท.ต้นทางที่ให้โอนก็หลังจากที่เห็นประตูเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าโอเคละเราจะรับโอนพร้อมกันในวันที่2สิงหานะครับเมื่อเขาเห็นบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ออกคำสั่งให้โอนให้ไปเข้าบ้านได้ทันทีเลยเห็นไหมฮะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าอบต.ที่ ให้โอนออกไปก่อนคราวนี้เหมือนกับว่าให้เขาไปลอยบนอากาศนะฮะให้เขาไปลอยอยู่บนอากาศแล้วเขาไม่มีที่อยู่นะเขาไม่มีที่อยู่เขาไม่มี ผีไม่มีศาลอยู่ประมาณนี้เจ้าที่ไม่มีศาลอยู่หรือผีไม่มีศาลอยู่นะมันก็ลอยเคว้งคว้างอยู่บนอากาศนะหาบ้านไม่เจอนะฉะนั้นแล้วหลักการของมันตัวนี้นะฮะข้อ27นะ ข้อ27นะก็เลยเป็นที่มานะข้อ27ก็เลยเป็นที่มาว่าการที่จะมีคำสั่งให้โอนหรือรับโอนเนี่ยให้อบต.ที่รับโอนออกคำสั่งก่อนเสร็จแล้วนะแจ้งคำสั่งนะให้กับอบท.ต้นทางก็คืออบท.ให้โอนเนี่ยให้มีผลในวันเดียวกัน นะครับโอเคฉะนั้นแล้วคำตอบนี้ก็จะได้คำตอบเลยนะครับว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับโอนครับเป็นคนออกคำสั่งก่อนออกคำสั่งก่อนเสร็จแล้วแจ้งคำสั่งไปให้อบต.ให้โอนนะออกคำสั่งตามมีผลในวันเดียวกันนะตามนี้นะครับนะก็จะคลายข้อสงสัยหลายคนถามมาว่าเอ้ยคนที่ให้โอนก่อนออกคนที่รับโอนก่อนออกมันงงกันไปหมดเลยฉะนั้นให้ท่านอ้างตามหนังสือประกาศกของจังหวัดของท่านนะมันก็จะอยู่ที่ข้อ27เมื่อสักครู่นะฮะที่ผมนำมาให้ท่านดูนะเพื่อเป็นคลายข้อสงสัยว่าตกลงใครเป็นคนออกคำสั่งก่อนนะโอเคสำหรับวันนี้คลิปวันนี้ก็น่าจะทำให้ท่านได้เข้าใจในหลักวิธีการให้โอนกับรับโอนนะว่าใครเป็นคนออกคำสั่งก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะขอบคุณมากครับสำหรับติดตามเกษตรกรรมธรรมชาติครับขอบคุณครับ